พรุ่งนี้หรือว่าเมื่อไร หรือว่าวันใด เธอ
Happy birthday to you.
หลง
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday นะพี่พิมพ์ ขอบใจนะจ๊ะ
เป่าเลยแล้วอธิษฐานด้วยใช่ไหมเออ คือถ้าปกติเขาไม่ให้ถามนะแต่แบบว่าฉันก็อยากรู้ว่าเธอ อธิษฐานว่าอะไรอ่ะ
อธิษฐานว่า ขอให้ฉันมีแฟนสักทีดี
โอ้ย แบวแบวนั่นน่ะสิ ขอให้สมหวังแล้วกันเนอะ
เนอะจ้า เรากินเค้กกันดีกว่าเดี๋ยวตัดให้นะ
อุ้ย
อุ้ย
พี่พิมพ์ อะไร มีแขกมา
ใครมา ไหน
ดูข้างหลังดิ
อุ้ย
กัปตันธีระ
สวัสดี
สวัสดีครับทุกคน
ใส่คำอธิษฐานจะเป็นผล
เร็วไปปะคะ
Happy Birthday นะครับ ผมขอให้คุณพิมพ์เนี่ย มีความสุขมาก
ขอบคุณค่ะ แล้ว กัปตันทราบได้ยังไงคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดพิมพ์
ก็ก็ฉันบอกเองอ่ะ
ดีมาก โอเคปะ
ดีมาก นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ๆต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มาช้า พอดีมัวแต่หาซื้อของขวัญอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าพิมพ์เนี่ย จะชอบอะไร
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ชอบหมดเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ผมหวังว่า คุณพิมพ์คงจะชอบนะครับ
พี่พิมพ์ขอบคุณค่ะ เบาๆ
แกะเลยฉันอยากรู้
เปิดเลยเปิดเลยเหรอ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยฉันอยากรู้
เปิดเปิดเลยเหรอ เปิดนะคะ
เปิดเลย
ชอบไหมครับ
ชอบค่ะ
อย่าเป็นคนที่หลายใจ อย่าเป็นคนไม่รักจริง เป็นสิ่งเดียวที่ฉันและเขาต้องการ คนหนึ่งคนต้องเสียใจ มันก็แค่เท่านั้น ดีกว่าไม่มีใครสักคนที่โชคดี หากเป็นฉัน ต้องเสียใจ มันก็คงไม่นาน ดีกว่าทรมานกับการค้างคา หากเธอรักฉันต้องรักฉันทั้งหัวใจ หากเธอรักเขาก็เลือกเขาไปเลย บอกเลยว่าเธอจริงใจ หนึ่งคนหนึ่งหัวใจ หากเธอมีหัวใจ ต้องเลือกได้สักคน หากไม่ตัดสินใจ หากเธอไม่เลือกใคร ต้องเสียใจ กันทุกคน
ยังคิดถึงหนูพิมพ์อยู่เหรอลูก
ครับ ถ้าไม่เกิดเรื่องเนี่ย ป่านนี้เราคงได้อยู่ด้วยกันแล้ว
แม่ขอโทษ ที่แม่เป็นต้นเหตุ ทำให้ลูกกับแฟนไม่ได้แต่งงานกัน
มันไม่ใช่ความผิดของแม่หรอกครับ อย่าไปพูดถึงมันเลย
แต่แม่เป็นคนก่อเรื่อง ให้แม่โทรไปขอโทษหนูพิมพ์เขาดีไหมลูก
ไม่ต้องหรอกครับแม่ ผมบอกแม่แล้วครับ ว่าไม่ใช่ความผิดของแม่ เพราะผมรักแม่ ผมถึงเลือกที่จะอยู่กับแม่
แม่ก็รักลูกจ้ะ
หากเธอ
ถึงแต่งไปยังไงก็ต้องเลิกอยู่ดียอมเสียใจวันนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้องเจ็บปวดมาก
หากเธอรักเขาก็เลือกเขา